8,200 ตอนนี้เราเพิ่มอีก 1,800 บาทรวมเป็น 30,000 บาทพอดีนะครับ แล้วก็จะมี
โซนนี้เดี๋ยวเขาจะทำก๋วยเตี๋ยวแจก
คอมพิวเตอร์ PC นะครับ2เครื่อง ซึ่งเป็นมือหนึ่งแกะกล่องเลย1เครื่องและมือสอง1เครื่อง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือสอง2เครื่อง เครื่องปริ้นมือหนึ่งแคนนอน2เครื่อง
จ๊ะเอ๋
ข้าวสาร10กระสอบกับอีก 51 กิโลกรัม
น้องดูท่าจะร้อนนะ <laughs> เหงื่อเต็มเลย
น้ำมันพืชและเครื่องปรุงอีกจำนวนหนึ่งเครื่องนอนเด็กเล็กพร้อมผ้าห่ม10ชุดผ้าห่มอย่างเดียว10ผืนของเด็กเล่นต่างๆชุดวาดเขียนอันประกอบด้วยประเภทสิ่งต่างๆพร้อมด้วยสมุดภาพระบายสี
ผู้ชายคนนี้ เคยเอาของไปบริจาคกับเราเนี่ยนิสัยดีมากๆ
หนังสือนิทานเด็กเป็นปัญญา
ตอนที่มนแจกข้าวนะคะเขาก็มาช่วย
หรือนิทาน
เอาของมาร่วมบริจาคเยอะมากๆเลยเนี่ยคนเนี้ย ผู้ชายคนเนี้ยนิสัยดีมาก จะบอก
เด็กจะได้ ระลึกถึงความรู้สึกของเราในสมัย
นี่นางก็ขี่รถมาเองนะ เห็นไอ้แก้วบอก นางนิสัยดีเวอร์ นางเป็นคนชอบทำบุญ
ส่วนประเภทที่สองนั้นเราจะมอบให้แก่เด็กนักเรียนเพื่อเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของนักเรียน อันประกอบด้วยจักรยาน6คัน เสื้อกันหนาว160ตัว กล่องดินสอพร้อมชุดเครื่องเขียน
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
120 ชุด ของเด็กเล่นบางส่วนและหน้ากากอนามัยอื่นๆอีก ประเภทที่สามเราจะมอบให้เป็นขวัญและกำลังใจแก่เด็กๆได้แก่อาหารกลางวันขนมหวานภายในงบประมาณ 10,000 บาท และยังมีอาหารเพิ่มเติมเสริมมาจากชุมชนของเราด้วยอีกมากมายครับ แล้วก็จะมีการเล่นเกมพิธีการ
อันนี้เจ้าของคณะบุญ
ต่างๆก็จะมีตุ๊กตาหุ่นยนต์รถบังคับวิทยุ สนใจรถบังคับวิทยุใช่ไหมครับเราต้องแจกรางวัลนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์